สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชม ปลาช่อนนะครับ ที่เราจับได้อยู่กลางถนนเมื่อวันก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำ ไปปล่อยที่หน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ นี่เตรียมถุงมาแล้ว ใส่ปลาช่อนนะฮะ อ่ะ ดูดิ ว่า จะเป็นยังไง อ่า พอมันได้ยินว่าไปปล่อยมันก็เลยไปด้วยเลยนะครับ มันไปแบบได้ด้วยโดยดีง่ายๆ นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยกันเลยนะครับ วันนี้เป็น วันดีนะครับ ขอให้เราขายของดีๆนะครับ ไปไปกันเลย นี่นะครับ บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ แล้วเราก็ นำปลาที่เราเจออยู่ กลางถนนวันที่ผมไปส่งไส้หมูวันนั้นนะครับ เรานำมาปล่อยที่ สระสระนี้นะครับสระหน้าวัดพระธาตุพนมเป็น สถูปองค์เก่าพระธาตุพนมนะครับ จะเป็นเกาะกลางนะครับ เกาะกลางน้ำ รอบๆสถูปจะเป็น สระน้ำนะครับ ที่มีปลาอยู่มากมาย นี่ผมก็จะมาปล่อยลงในบ่อนี้นะครับ เออลงไปได้หรือเปล่า นี่ ลงทางไหนดี โอ้บันไดอยู่นู่นเลย ไกลจังเลย ลงตรงนี้ได้ไหม นะลงตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเพราะเราชาวล็อกอยู่แล้ว ยึบ นี่ นี่คือสถูป พระธาตุพนมองค์เก่านะครับ ที่เคยล้มเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยสิบแปด นะครับ แล้วก็จะนำปลาช่อนตัวนี้ มาปล่อย โอ้ น่ากลัวจังเลย เอ้า ไปซะแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้ปลาช่อนได้ลงน้ำไปแล้ว นี่นะครับ ผมจะพาเดินชม สระน้ำ พาเดินชม บรรยากาศตรงนี้หน่อยนะครับ ว่า เป็นยังไง นี่นะครับ หน้าวัดพระธาตุพนม ตรงนี้เป็นเขตอภัยทานนะครับว่ามีคนนำปลามาปล่อย มากมายนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังจะสร้างศาลากลางน้ำ โอ้นี่ปลานิลครับ ปลานิลยักษ์ อ๋อโอ้โหหลายตัวมาก ปลานิลยักษ์ โอ้โหนี่ปลาอะไรเนี่ยตัวเบิ่มเลยครับ ปลาแรด โอ้มีแต่ปลายักษ์นะครับแถวนี้ ปลาช่อนเราลงไปจะโดนกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ โอ้ my god โอ้เยอะมากครับปลานิล ปลาตัวใหญ่จริงๆอ่ะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ นี่คือสถูป ของพระธาตุพนมองค์เก่า สวัสดีครับ ปลาตัวเริ่มเลย นี่เขากำลังสร้างอะไร โอ้ นี่ครับองค์พระธาตุพนมนะครับสวยงามมาก ปะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่